เมื่อครั้งสมเด็จพระพันปีหลวงในรัชกาลที่ ห้า เสด็จเยือนเมืองพิมายนะครับ ในสมัยรัชกาลที่ หก สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง และพระบรมวงศานุวงศ์ฝ่ายใน อาทิเช่นสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวี พระพันวัสสาอายิกาเจ้า พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าพวงสร้อยสะอาง และก็พระองค์เจ้าหญิงซึ่งเป็นพระราชธิดาในรัชกาลที่ สี่ อีกหลายพระองค์เสด็จพระราชดำเนินไปยังมณฑลนครราชสีมา เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ทางมณฑลได้จัดซุ้มรับเสด็จบนถนนจอมสุราง มีอักษรพระนามย่อสผ ก็คือสมเด็จพระนางเจ้าสวภาผ่องศรี บรมราชินีนาถ พระนามเดิมของสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ โดยด้านทิศใต้ของประตูเมืองโคราช หรือว่าประตูชัยนรงค์ หรือที่เรียกกันว่าประตูผีทิศนี้ก็มีบึงใหญ่เรียกว่าหนองบัว ย้อนกลับไปเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ได้มีการจัดตั้งหน่วยกรมทหารขึ้นในบริเวณที่ราบแถบนี้ ปัจจุบันเป็นที่ตั้งของกองทัพภาคที่สอง ค่ายสุรนารี ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ก็ทรงเสด็จกรมทหารม้าที่ห้า ที่มณฑลนครราชสีมาและก็ทรงรับตำแหน่งผู้บังคับการพิเศษ กรมทหารม้าที่ห้า มณฑลนครราชสีมา นอกจากนี้ก็ยังมีสถานที่อื่นที่พระองค์ท่านเคยเสด็จก็คือ ชายหาดน้ำมูลท่าช้าง ซึ่งเคยประทับเสวยกันณที่นี้ ในปัจจุบันก็คืออำเภอเฉลิมพระเกียรติ เมื่อเสด็จถึงพิมาย กรมเมืองพิมายก็ได้จัดพระพาที่ประทับไว้ หน้าปราสาทหินพิมายอย่างสมพระเกียรตินะครับ